สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย สู่ผู้สู่คน มื้อนี้สาวขอนแก่นมาแกงขี้เหล็กพี่น้อง ขี่รถนำทางพ้อผักขี้เหล็กหลาย จะมาแกงใส่กากหมู หมู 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 แคบหมู หมู หมู จวดเลยพี่น้อง หลังจากใส่เครื่องปรุงแล้ว พริก เกลือ เกลือ ปลาแดก หัวหอม ใส่ลงไป ผงนัว ตามด้วยแคบหมูจ้า ใส่เยอะแซ่บเยอะ ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ซื้อมาสามถุงใส่หมดเลย โอ้ย ไผสิกินนำ สุดยอด รอติดตามตอนต่อไป ตามด้วยผักอีตู่ค่ะพี่น้อง บึม บึม เรียบร้อย ก็บ่เว้าหยังหลาย แกงขี้เหล็กใส่กากหมู รอมันอืดกว่านี้ก่อนพี่น้อง แกงกากหมูใส่ขี้เหล็ก หรือแกงขี้เหล็กใส่กากหมูกันเนาะบัดนี้ แซ่บๆ นำกันจ้า โอ้ย พี่น้อง บัดนี้คำข้าวคุยอายทวนๆ จ้า ฮ้อนๆ